มาถึงอีกช่วงนะคะสำหรับเศรษฐีออนไลน์ค่ะก็เป็นช่วงที่เราต้องการจะเชื่อมโลกวิทยุหรือว่าโลก on air เข้ากับโลกออนไลน์เพื่อทำให้คุณนั้นสามารถที่จะเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือว่าพ่อค้าออนไลน์ได้เช่นเคยนะคะอยู่กับคุณสุกฤษฎิ์ นารากรพิจิตรหรือว่าต้องนาราจาก Facebook นะคะเพจต้องรู้รวมไปจนถึง TikTok ต้องรู้ by ต้องนาราสวัสดีค่ะคุณต้องนาราคะวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของสต็อกโหยคือพูดแค่ประโยคนี้ขนาดธุรกิจใหญ่ๆจะสำรองสต็อกยังไงจะบริหารยังไงยังยากเลยมีคำแนะนำไหมคะว่าเอ๊ะถ้าเกิดมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลจัดการกับสต็อกสินค้ายังไงอะคะ
ครับ ครับก็ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าการบริหารจัดการสต็อกเนี่ยจริงๆมันเป็นวิชาชีพเลยก็ว่าได้คือถ้าเรื่องธุรกิจใหญ่ๆจะทราบกันดีว่าต้องใช้นักชำนาญการจริงๆนะครับแต่ว่าเราจะพูดในถึงถึงในความเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วกันเนาะก็เริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยนะครับหนึ่งก่อนเลยถ้าเกิดว่าอยากจะสต็อกเนี่ยผมเชียร์ให้สต็อกในปริมาณขั้นต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนนะครับเพราะว่าในออนไลน์ในณยุคนี้เนี่ยหัวก้อยมันเปลี่ยนกันเร็วคือเดี๋ยวขายดีขายไม่ดีขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จุดหนึ่งหลักๆในเรื่องของการสต็อกเนี่ยผมอยากให้เรามองอย่างนี้คือเวลาเราทำโพสต์ทำคอนเทนต์เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราเปิดร้านเนี่ยถ้าเราเปิดแบบออฟไลน์คนทั่วๆไปก็จะสต็อกให้ได้มากที่สุดเพื่อจะให้ลูกค้าเข้ามามีตัวเลือกมากที่สุดแต่ในออนไลน์เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันในออนไลน์เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นวิธีของการแบบแนะนำกันแนะนำเพื่อนปากต่อปากเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีสินค้ามากเกินไปอาจจะมีสต็อกที่มันเป็นสต็อกดองเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้มองกันเชิงลึกมากกว่าเราอาจจะมีสามแบบแต่ว่าสต็อกแบบละห้าอันสามอันสิบอันอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนในช่วงแรกก่อนกว่าที่ลูกค้าจะขยายว่าเฮ้ยมีตัวอื่นไหมอะไรเงี้ยค่อยสต็อกเพราะฉะนั้นในจุดที่หนึ่งเนี่ยความเสี่ยงต้องต่ำที่สุดก่อนในเรื่องของทั้งการเงินเรื่องของทั้ง การสต็อกสินค้าในปริมาณมากหรือน้อยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะซึ่งขณะเดียวกันนะคะเราดูไม่ใช่แค่เรื่องของเอ๊จะต้องเรียนรู้หรือว่าเราเราเอาแบบให้น้อยที่สุดนะคะให้ต้นทุนเราสามารถคุมได้ที่สุดเนี่ยแต่หลายคนก็อาจจะเกิดคำถามว่าเออมันจะต้องใช้เป็นแอปพลิเคชันไหมเพราะเดี๋ยวนี้มันจะต้องเวลาส่งสินค้าไปมันจะต้องมีบาร์โค้ดมันจะต้องแปะชื่อนะมันจะต้องมีตัวช่วยตัวเสริมอะไรไหมยิงบาร์โค้ดที่รู้ว่าขายไปแล้วกี่ชิ้นเหลือสต็อกกี่ชิ้นต้องอย่างนั้นไหมคะ
มีย่อมดีกว่านะครับแต่ว่าในวันแรกถ้ามันจะต้องลงทุนขนาดนั้นผมไม่เชียร์เพราะว่าในวันที่เราตั้งไข่กันเนี่ยตั้งต้นธุรกิจเนี่ยมันพร้อมจะเจ๊งทุกเมื่อต้องบอกอย่างนี้ธุรกิจเนี่ยเป็นวิชาชีพหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพร้อมจะเจ๊งทุกเมื่อเราอย่าเอาเงินอย่าเอาความเสี่ยงไปลงเยอะขนาดนั้น แต่วิธีการแน่นอนเราต้องรู้สต็อกตัวเองให้ได้ อย่างผมเองเนี่ยผมจะใช้วิธีแปะกระดาษเอา ซื้อ Post-it อันเล็กนะครับ อันที่เป็นแล้วก็ใส่เป็นรหัสเอา แล้วก็ใส่เป็นตัวเลขทับกับล็อตอย่างเงี้ยครับ สมมติอย่างเช่นล็อตที่ หนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวที่ สามสิบสอง สมมติเราก็แปะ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 ถึงเวลาเราขายได้เราก็ต้องมาลงว่าเฮ้ยตัวที่ หนึ่ง สต็อกที่ สามสิบสอง มันออกไปแล้วนะ หายไปแล้วอย่างเงี้ยหรือว่ากรณีตัวไหนมีปัญหาเราจะได้มีการ tracking ข้อมูลได้นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ manual ใช้มือไปก่อนดีกว่า
คืออย่าทำอะไรที่มันซับซ้อนก่อนเนอะ
ใช่ครับ
ติดเป็นหมายเลขเบอร์หนึ่งขายออกไปแล้วเบอร์สองขายแล้วล็อตที่เท่าไหร่ล็อตนี้ต้องออกไปก่อนแล้วถึงจะเป็นล็อตต่อไปเพราะว่าสินค้าบางอย่างมันมีอายุของมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้อง
ทีนี้อันที่สองก็คือเรื่องของการบริหารหลังบ้านแล้วแหละนะคะเรารู้อ่ะเราถึงขนาดว่าซื้อมาแบบนี้แล้วแหละแต่หลายคนก็มองว่าโอ้ต้องมีโกดังเก็บของไหมต้องมีคนมาช่วยนับของไหมจะบริหารหลังบ้านยังไงบ้างนะคะ
โอเคครับ ก็จริงๆในในเบื้องต้นเลยต้องบอกอย่างนี้ว่าเราผมเองเนี่ยกว่าเราจะสต็อกเยอะขนาดที่ว่าบ้านไม่มีที่เก็บเนี่ยเราใช้วิธีการหมุนอย่างรวดเร็ว คือผมพยายามจะทำให้ของคงค้างในคลังเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าของคงค้างนั่นคือความเสี่ยงของเรา ยิ่งของบางอย่างมีอายุ ของบางอย่างคนก็ลืมไปว่ามีอายุ อย่างเช่นรองเท้าอย่างเงี้ยมีอายุนะฮะใช่สินค้าแฟชั่นบางอย่างก็มีอายุ
แฟชั่น
ไม่นับรวมกับของรับประทานได้ของกินเนี่ยมันมีอายุทั้งหมด อาหารเสริมเนี่ยคนพลาดกันเยอะเรื่องนี้ อาหารเสริมรู้สึกเฮ้ยสามปี สอง ปีอีกนาน แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันกองทีนึงมันเยอะ เพราะฉะนั้นอันดับที่หนึ่งเลยคือผมจะพยายาม lean stock มากๆในวันแรก คือทำให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้อ่าพูดง่ายๆคือว่า สมมุติเราคุยกับซัพพลายเออร์เลยว่าเฮ้ยส่งขั้นต่ำเท่าไหร่ ขอส่งขั้นต่ำแค่สามอันได้ไหมชิ้น by ชิ้นเลยได้ไหมเรายอมที่จะเสียส่วนต่างแพงหน่อยในช่วงแรกได้ ต้นทุนแน่นอนเราสต็อกน้อยต้นทุนเราก็ต้องสูงกว่า เราแต่ว่าเราบริหารถือว่าเป็นการถัวกันระหว่างการบริหารจัดการความเสี่ยง เพราะฉะนั้นในจุดแรกที่ผมอยากให้เป็นก็คือว่าเราใช้วิธีการสต็อกให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ก่อน แต่คราวนี้ถ้ามันท่วมจริงๆแล้วไม่ไหว บางคนมีข้อจำกัดอย่างเช่นว่าสั่งผลิตโดนบังคับโดนล็อกจริงๆบางธุรกิจว่ามันจำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงนี้ ผมก็ใช้วิธีการยื้อขึ้นไปเพิ่มอีกก็คือ สมมุติเราผลิตอาหารเสริมขึ้นมา เราดีลกับโรงงานว่าเฮ้ยเรา commit กันว่าเราจะผลิตที่ หนึ่งล้านบาทนะ แต่วันเนี้ยเราอาจจะเอาเงินหนึ่งล้านโฮเขาไว้ก่อนเลยก็ได้ แต่ขอผลิตทีละ หนึ่งพัน อ่าทีทีละ สามพัน ห้าพัน ทีละ สองหมื่น อย่างเงี้ยเพื่อที่จะยืดตรงนี้ออกไป แล้วลดความเสี่ยงในกรณีสมมุติเราทำแล้วมันไม่ work จริงๆมันพังจริงๆเราบอกเฮ้ยพี่รายเดิมผมไม่เอาละจ่ายเงินเพิ่มเท่าไหร่เพื่อจะ develop ตัวใหม่ขึ้นมา คิดว่าตัวนี้น่าจะไปได้อ่าอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราพยายามจะ lean ที่สุดเท่าที่ทำได้ คือทำให้สต็อกเราเนี่ยไม่เป็นตัวทำร้ายเราในอนาคตนะครับแต่ถ้าไม่ไหวแล้วจริงๆ คือสุดท้ายโดนล็อกมันหมดทุกข้อจำกัดแล้วจริงๆเนี่ยจำเป็นต้องมีบ้านจริงๆมันก็จะมี สอง รูปแบบนะครับหนึ่งก็คือว่าเราก็เก็บของเราเองนะครับสต็อกเองทำเองทุกอย่างเอง แต่ว่าบางคนมีข้อจำกัดจริงๆ เช่นอยู่คอนโดอย่างเงี้ยมีปัญหาเรื่องนี้มากๆ ก็จะมีบริษัทที่เป็นพวก fulfillment อ่าเขาก็จะรับจ้างเราก็ไปหาเขาปุ๊บเราก็เอาของไปวางไว้กับเขาเขาจะมีค่าบริการว่าฝากของเท่าไหร่ส่งของเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับบริษัทเหล่านั้นข้อดีก็คือว่าเขาค่อนข้างจะละเอียดกว่าเรา เพราะว่าเราเนี่ยต้องดูหลายอย่างเราต้องดูทั้งขายทั้งทำโพสทั้งอะไรไปหมดเลยถ้าเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ไว้วางใจได้ถ้าบริษัทเขาดีนะครับก็เขาก็จะกำหนดสต็อกให้เราอัปเดตทุกอย่างให้เรารวมถึงส่งของให้ลูกค้าเนี่ยเวลามีปัญหากันในในช่วงแรกเนี่ยเขาก็จะเคลียร์ให้เราได้ทั้งหมดแต่ว่าปกติถ้าเราทำเองเนี่ยเวลาเรามีปัญหากับขนส่งนะโหเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะจ้าง fulfillment ถ้าเราคำนวณกำไรต้นทุนแล้วยังเหลือกำไรพอกินพอใช้ผมว่าก็เป็นไอเดียที่ไม่เลวเหมือนกัน
งั้นอยากให้ต้องนาราขยายคำว่าบริษัท fulfillment หน่อยนะคะว่าเขารับทำอะไรบ้างแล้วเราต้องจ่ายส่วนต่างให้เขาเท่าไหร่ในการที่จะให้เขาทำบริการไปแล้วที่สุดเนี่ยเรายังคงมีกำไรอยู่
ครับก็จริงๆมันมีหลายรูปแบบในการเก็บเงินนะครับบางคนก็ปล่อยเป็นเหมือนกับเช่า เหมือนเช่าสถานที่เขาวันเท่าไหร่วันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ส่งออกเขาก็คิดเป็นชาร์จว่าราคาเท่าไหร่หรือบางคนเนี่ยไม่ได้เช่าแต่ว่าเขาก็จะเลือกบริษัทที่เอ้ยน่าจะน่าจะไปได้ต่อก็คือจะเก็บเป็นชิ้นชิ้นชิ้นความหมายคือว่าสมมติเราเอาไปฝากเขาล็อตใหญ่ๆโป้งเลยล็อตหนึ่งส่งหนึ่งชิ้นเขาอาจจะได้สองร้อยบาทเงี้ยรวมค่าส่งค่าแพ็คค่าทุกอย่างหมดแล้วอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคำนวณง่ายๆก็คือดูว่าเราต้องใช้จ่ายกับเขาเท่าไหร่ในการส่งของออกไปแล้วเราก็มานั่งดูหักลบกลบกับกำไรเราว่ามันเพียงพอไหมถ้าเกิดว่าคนบางคนเนี่ยขายสินค้าแมสถ้าเราไปจ้าง fulfillment อาจจะไม่เหมาะเพราะว่าสินค้าเราจะกำไรสองร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยเราโดนเข้าไปแล้วชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยเราอาจจะไม่เหลือกำไรเองเงี้ยก็ไม่เหมาะ แต่บางคนขายสินค้าที่มีเปอร์เซ็นต์ของกำไรสูงเนี่ยก็อาจจะดีครับ
คือโมเดลธุรกิจแต่ละอย่างแต่ละรายก็ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะคิดว่าเออรวมกันแล้วจ้างคนงานเราเองอาจจะคุ้มกว่าถ้าธุรกิจมันโตไปถึงจุดนั้นแล้วนะคะแต่มันก็ยังมีทางเลือกอีกหลายๆทางนะคะบางคนมองว่าเออถ้าสมมติสั่งของเองซื้อมาเองความเสี่ยงเองถ้าเทียบกับว่าเอ๊ะเราไปเอาคนอื่นมาขายเอาของคนอื่นมาขายธุรกิจโมเดลแบบนั้นน่าสนใจดีกว่าไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ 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 น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าแน่นอนการ เป็นของเราเองเราควบคุมทุกอย่างได้นะครับเราจะโฆษณาแบบไหนจะยิงแบบไหนทำได้หมดแล้วถ้าเป็นของเราเองเนี่ยกลไกการตัดราคาเนี่ยถ้าในกรณีแบรนด์ตัวเองนะครับก็จะน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ของแบรนด์ตัวเองแต่ของเราเองแต่ไม่ใช่แบรนด์ตัวเองเนี่ยก็อาจจะมีกลไกการตัดราคาขึ้นมาเหมือนกันคราวนี้มันจะมีต้องบอกอย่างนี้ว่าณวันนี้ทุกคนแห่เข้ามาอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจกันเยอะ ก็จะมีคนที่สต็อกของซื้อนู่นซื้อนี่รวมถึงโรงงานเองเนี่ยเขาก็อยากจะ scale up เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสของเขาเหมือนกันแปลว่าณวันนี้ครับมันมีของที่อยู่ในคงคลังของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเยอะไปหมดเลยและแน่นอนทุกคนอยากขายของ และถ้าประสิทธิภาพเขาไม่มากพอในการขายมันก็จะเกิดธุรกิจเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าเป็น อ่าเป็น affiliate เป็นอะไรเต็มไปหมดนะครับซึ่ง ตรงนี้ก็เป็นโอกาสของพวกเราเหมือนกัน ในกรณีใครที่อยากจะเริ่มต้นโดยที่บริหารจัดการความเสี่ยง หรือว่าไม่ได้มีงบเยอะ ไม่ได้มีเวลาเยอะต้นทุนเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ใช้วิธีการไปดึงของคนอื่นมาขายนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันทำได้มันทำได้มานานมากแล้วคำคำว่า affiliate เนี่ยจริงๆมันมีมาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับแต่ว่ามันเพิ่งมาชัดมากๆในประเทศไทยที่คำว่านายหน้า TikTok ในหน้า TikTok ก็คือในแพลตฟอร์ม TikTok เพราะว่าใน TikTok เนี่ยเขาเขาทำแล้วค่อนข้างจะอธิบายง่าย มันเข้าใจง่ายว่าเออดึงของจากตรงนี้นะ มาปักไว้ตรงนี้ทำคลิปแบบนี้เสร็จปุ๊บเราได้รายได้แบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพูดถึงการบริหารจัดการสต็อกผมว่าไอเดียเนี่ยดี แต่ปัญหาก็คือว่าเราก็คือพ่อค้าคนกลาง การเป็นพ่อค้าคนกลางเนี่ยก็ต้องโดนกินส่วนต่างต่อมาต่อไปนะครับแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ซึ่งใน ในหน้า TikTok เนี่ยจริงๆมีคนที่ทำแป๊บเดียวรายได้หลักแสนหลักล้านเยอะเหมือนกันนะครับใช่มีเยอะมากๆเลยด้วยจริงๆแล้ว ยิ่งเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่เขาจับทาง TikTok ออกเนี่ยแป๊บเดียวก็กระโดดกันเลย แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ค่อยขยายมาเป็นสินค้าตัวเองแบรนด์ตัวเอง
งั้นขยายความนิดนึงนะจะไปดึงของคนอื่นมาขายเนี่ยนะคะหนึ่งเราจะหาของพวกนี้ได้จากไหนอย่างไรต้องคำนวณต้นทุนอย่างไรแล้วก็มันต้องเซ็นสัญญากันให้ชัดๆไหมว่าผลิตมาได้วอลลุ่มเท่านี้เราควรจะได้ราคาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณ
ครับ ที่จะมองสองมุมอ่าอันที่หนึ่งก่อนถ้าเกิดไม่ได้พูดถึง TikTok พูดถึงนายหน้าปกตินะครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่าธุรกิจผมอะเริ่มต้นจากการ pre-order เหมือนกัน pre-order นี่คือการรับเงินลูกค้ามาก่อนแล้วเอาเอาเราไปสั่งของมาให้เขา แล้วก็step ที่สองที่ผมทำคือผมเป็นนายหน้า คือธุรกิจนาฬิกา ผมทำนาฬิกาพวก counter brand Seiko Luminox G-Shock อะไรเงี้ยครับนาฬิกาเหล่านี้ณวันหนึ่งเนี่ยตอนนั้นยังไม่ยังไม่ได้มีออนไลน์มากมายนัก คนที่เขาขายก็จะเป็นอาเฮียตามร้านทองร้านอะไรต่างๆเนี่ยอาเฮียเขาก็ทำไม่เป็น ผมก็ใช้วิธีการเราเป็นคนรุ่นใหม่ เราทำเป็นตรงนี้ เราก็เดินไปหาเฮีย ผมขอเอานาฬิกาเฮียมาถ่ายรูปขายได้ไหม เฮียก็เฮ้ยสนใจเพราะว่าเฮียเขาก็เห็นออนไลน์มันมาแรง เราก็ไปเนี่ยไปถ่ายบางทีผมก็ไปไลฟ์ไปทำไลฟ์ทำคลิปทำวิดีโอที่ร้านเฮียเขาเลย สต็อกเราก็ไม่ยุ่งเลย ถึงเวลาเฮียเขาก็โอเค มีคนขายของให้เขาได้เขาก็เอาตัวรอดได้ เราก็ได้กำไร พอเราค่อยๆโตขึ้นเราก็ค่อยมาซื้อส่งกับเฮียอีกที คราวนี้ถ้าถามถึงคำว่าสัญญาต้องทำยังไง ผมว่าแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันเลย แต่ละบริษัทแต่ละบุคคลมันแล้วแต่คุยตรงกันแต่สัญญาแน่นอนทั้งสองฝ่ายต้องได้เปรียบทั้งคู่ คือเราก็อย่าไปเสียเปรียบเขาเขาเราก็อย่าไปเอาเปรียบใคร ความหมายก็คือว่าอย่างณวันนั้นที่ผมทำเนี่ยถ้าตัวไหนที่ผมจะเอากลับบ้าน มันมีความเสี่ยงที่จะเสียจะพังหรือว่าผมจะหายไปเนี่ยผมต้องจ่ายเงินเขา ก่อนถึงจะดึงของออกมาได้ จนไว้ใจกันก่อนค่อยยืมทีหลังได้นะครับ ในทางกลับกันเนี่ย ถ้าผมอยากจะทำคลิปทำอะไรต่างๆเฮียเขาไม่เดือดร้อนอะไร ผมก็จะไปอยู่หน้างานอยู่หน้าเฮียให้เฮียเขามองเห็นเลย ว่าเราทำอะไรอยู่บ้าง อย่างเงี้ยครับมันก็fair play ถึงเวลาเราก็อาจจะไม่ได้ต้องมีสัญญาอะไรจริงจังมากมาย แต่คราวนี้เรามามองกันต่อใน TikTok เนี่ยใน TikTok เนี่ยจริงๆแล้วระบบเขาล็อกเราแล้ว คือเขาเหมือนมีสัญญา คือเขาไม่ได้มีสัญญาแต่เขามีสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้โดยแพลตฟอร์มเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ง่ายอย่าง TikTok เนี่ยใครที่ต้องการจะเอาสินค้าสมมติเราเป็นเจ้าของสินค้าเราอยากจะเอาสินค้าไปลงใน TikTok เพื่อให้คน affiliate เราเราก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีหลายคนเนี่ยสินค้าเดิมทีขายไม่ได้ดีเท่าไหร่นักในแพลตฟอร์มอื่นมากระโดดเข้า TikTok Affiliate ช่วงแรกๆมีล่าสุดเนี่ยมีคนในอ่า community ของเราเนี่ยขายไป ห้าแสน ชิ้นภายในเวลาเดือนสองเดือนนะครับเป็นเป็นลิปสติกนะครับซึ่งก็เนี่ยกระโดดได้เลยเหมือนกันเช่นเดียวกันคนบางคนไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์เราก็ไปดูซิว่าสินค้าใน TikTok ก็จะมีแพลตฟอร์มจะมีเป็น Marketplace ของเขาสามารถเข้าไปดูได้ว่าสินค้าแต่ละอันเนี่ยเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วเราก็เอาตรงนั้นมาเปรียบเทียบกับราคาตลาดว่าเราสามารถเอามาทำกำไรได้หรือเปล่า ถ้าทำได้ก็เอามาทำถ้าทำไม่ได้ไม่ไหวแล้วหรือว่าบางตลาดมันเดือดจริงๆตัดราคากันเยอะก็อย่าไปทำแค่นั้นเอง
มาพูดถึงตัดราคานะคะ คือคนที่จะเข้ามาธุรกิจเนี่ยอาจจะกลัวมาก่อนว่า เอ้ย รายใหญ่จะมากลืนเราหรือเปล่า ถ้าเข้าไปขายในแพลตฟอร์มอย่าง Shopee Lazada คนไป search แล้วมันถูกกว่าของเรานี่ เราจะไปขายสู้เขาได้ยังไง แล้วมันก็มีผลกับเรื่องของการสต็อกเราด้วยแหละ เพราะเราซื้อน้อยกว่าเขา เราได้ราคาแพงกว่าเขา เพราะว่าเราไม่สามารถสต็อกของได้เยอะๆนะคะ
ครับ ใน Shopee Lazada แน่นอนการตั้งราคามีผลมากๆถ้าเราขายแพงกว่าคนอื่นเราจะขายยากกว่าเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อคนลูกค้าเข้ามาดูปุ๊บเนี่ยใน Shopee Lazada หน้าที่เขาคือหาของที่คนอยากได้มากที่สุดเขาก็จะมาเรียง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 กันรวมถึงถ้าเกิดว่า คนส่วนใหญ่ที่ขายถูกมากๆเนี่ยราคาเขาถูกๆก็จะขายได้ปริมาณมากได้โดยธรรมชาติมันก็ดูน่าเชื่อถือกว่าราคาดีกว่าอะไรทุกอย่างมัน work กว่าหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะสู้กันในเรื่องราคาเนี่ย Shopee Lazada เนี่ยเหนื่อยที่สุดแต่ในโซเชียลมีเดียไม่ใช่แบบเดียวกันวันนี้เหมือนโซเชียลมีเดียหลักการเขาง่ายๆคือเราสนใจอะไรเขาจะนำส่งสิ่งนั้นสมมติวันนี้เราอยากจะซื้อรองเท้าขึ้นมา รองเท้าเราก็จะทยอยเห็นรองเท้าละวันนี้อยากจะซื้ออ่าหนังสือสักเล่มหนึ่งเราก็จะเริ่มทยอยเห็นหนังสือในในแพลตฟอร์มของเราเราไปคลิกโดนอะไรเป็นอย่างนั้นพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราเองเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นโพสต์บางโพสต์มาก่อนสมมติร้านที่ถูกที่สุดเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสเห็นเขาเราอาจจะเห็นร้านที่มันตรงกับเรามากที่สุดมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าถามถึงเรื่องของการตัดราคาเรื่องอะไรเงี้ยผมคิดว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยเรายังสามารถสู้กันได้อยู่แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเป็น ทองคำแท้ความหมายคือว่าเราทำโพสต์ให้มีประสิทธิภาพพอเราน่าเชื่อถือพอเรามี standard ที่ดีพอเนี่ยบางคนเขาไม่เทียบราคาเขาซื้อเพราะพอใจทุกวันนี้ผมขายสินค้าประเภทอื่นเนี่ยก็ไม่ได้ถูกที่สุดในตลาดแต่ว่าเราเน้นว่ามันจะต้องอยู่ในจุดที่มัน critical ความหมายคือราคาโอเคคุณภาพโอเคความไว้เนื้อเชื่อใจสูงการให้ข้อมูลดีอย่างเงี้ยแค่นี้เราก็ขายของได้แหละครับ
ค่ะ ซึ่งก็ถึงแม้เราจะพูดถึงเรื่องสต็อก แต่มันก็โยงโยงกันนะเนอะมันมีมีเรื่องบริการหลังขายไว้ด้วยถ้าเราเชี่ยวชาญเรื่องการวันนั้นเรายกตัวอย่างมอนสเตอร่าคนที่เขาซื้อไปแล้วเขาอาจจะอยากได้คำแนะนำหลังขายด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้กลับมาเรื่องของบริหารสต็อกต่อแล้วล่ะว่าหนึ่งคือเราก็ไม่อยากให้มันของเหลือหรอก มันจะต้องมีช่วงการ ยอมตัดขาดทุนตัวเองไหมต้องพิจารณายังไงเพราะว่าอย่างแฟชั่นเขายังมีเลยว่าเออขายที่แรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซลล์ไปเซลล์มาเนี่ยขายราคาจริงๆเนี่ยเหลือเซลล์ต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เราต้องบริหารเราต้องคิดในการกำหนดราคาไหมคะว่าที่สุดแล้วพอสต็อกเยอะๆมากเนี่ยเราอาจจะต้องเผื่อกับการที่ต้องขาดทุนกำไรบ้าง
ครับ คือผมมองว่ามันอยู่ที่สินค้าด้วย ถ้าสินค้ามันดันมี shelf life มีอายุของมันเนี่ยอ่าเราก็จะต้องมานั่งดูว่า โดยอายุเนี่ยสมมติว่าพูดง่ายๆสมมติอาหารเสริมที่หมดอายุแล้วเนี่ยมันขายไม่ได้อีกแล้ว เพราะมันไม่ได้คนทานก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอีกต่างหากคราวนี้เราก็ต้องมานั่งมองว่าถ้าเหลืออีกหนึ่งปี หลังจากนี้เราดูว่าเราจะเอาสต็อกออกได้หมดไหม ถ้าไม่ได้เราจะเผื่อปีครึ่งสองปี คือสุดท้ายผมว่ามันเป็นเรื่องของมันเป็นไม่ได้มีหลักการตายตัวแล้วกันผมจะใช้คำนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพของเรามากกว่านะครับในทางกลับกันถ้าสินค้าเราไม่ได้มีอายุของมัน แต่ว่าเราอาจจะต้องมองว่าวันนี้สมมุติว่าสต็อกมันท่วมมากเลย จน cash flow หรือเงินในบริษัทมันไม่มีแล้ว แล้วสินค้าตรงนี้จะขายออกก็ขายยาก จะต้องไปจัดโปรโมชั่นต้องใช้เงินอีกก็ขายไม่ออกแล้วติดมือไปหมด ถึงเวลาจะซื้อของใหม่มาเพื่อทำกำไรเนี่ยก็ทำไม่ได้ เราค่อยหันมาลดราคามัน นะครับ คือสิ่งต่างๆที่ลดราคาอะไรที่ลดราคาแล้วเนี่ยมันจะ มันจะต้องลดอย่างนั้นตลอดไปเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่คราวนี้ถ้าเกิดบอกว่าในบริษัทใหญ่ๆ หรือว่าในแบรนด์ใหญ่ๆที่เขาทำกันนะครับมันเป็นวิธีคิดอีกแบบหนึ่งคือเขาเนี่ยมองว่ากำไรเขาเกิดจากคอลเลกชันใหม่ที่ออกมี season มีนู่นมีนี่มีนั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาออกคอลเลกชันใหม่เนี่ยเขาต้องรีบเอาคอลเลกชันเก่าออกแล้วเขาก็จะมีจุดคุ้มทุนของเขาว่าอ่าสมมติขายได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือจุดคุ้มทุนแล้วนะที่เหลือเนี่ยเขาสามารถ slow ได้ละแล้วก็ไปปล่อยออกทีหลังได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของข้อแตกต่างระหว่างการขายของออฟไลน์เปิดหน้าร้านกับออนไลน์นะคะทีนี้อยากจะให้ต้องนาราทิ้งท้ายแล้วแหละอาจจะแนะนำจากประสบการณ์ของตัวเองที่บอกว่าเคยขายนาฬิกาแฟชั่นนาฬิกา
ครับ
G-Shock เนี่ยบริหารสต็อกเคล็ดลับของการทำให้การบริหารสต็อกประสบความสำเร็จและและคำเตือนว่าถ้าหากว่าล้มเหลวต้องระวังเรื่องนี้อะไรบ้างเอาเรื่องของประสบความสำเร็จก่อนจะบริหารยังไงให้
ครับ
ประสบความสำเร็จ
คือผมว่า หนึ่งเลย lean ที่สุดคือทำให้ปลอดภัยที่สุดไว้ก่อนนะครับนี่จุดแรกถามว่าเราประสบความสำเร็จไหมเราก็มีวันที่เราขายของไม่ออกเงินติดมือมีหมดคือทุกคนผมว่าเชื่อว่าแทบจะทุกธุรกิจมันมันมีเพจมีเฟสแบบนี้หมดแต่มันคือการเรียนรู้แล้ว แล้วก็อย่างยกตัวอย่างง่ายๆสมมตินาฬิกาเนี่ยเดิมทีเรารู้สึกว่ารุ่นไหนที่ขายได้มันจะขายได้ไปเรื่อยๆในความเป็นจริงพอมันเป็นสินค้าแบบนาฬิกาเนี่ยมันไม่ใช่มันอาจจะ maximum ที่เราทำข้อมูลกันออกมาคือสิบห้าตัวแล้วมันขายไม่ได้อีกแล้วหรือขายได้มันจะช้ามากทำกำไรให้บริษัทได้ยากเราก็จะพยายามสต็อกให้มันหลากหลายขึ้นมันมีอีกจุดหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำคือเราอยากให้แบ่งสินค้าประเภทของสินค้ามันจะมีสินค้าบางประเภทที่ขายได้ไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆไม่ต้องเร็วไม่ต้องช้าแต่ไปเรื่อยๆค่อยๆขายขายขายมันก็จะมีบางอย่างของผมเนี่ยที่ขายทุกวันขายไปเรื่อยๆกับมันจะมีสินค้าบางประเภทที่กำไรเยอะๆหายากๆในตลาดแล้วคุณก็เอาไว้ฟันเลยเคาะโป้งตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะวัดใจว่าเราจะต้องสต็อกเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ชั่วโมงบินละว่าเราเข้าใจธุรกิจเราเข้าใจลูกค้าเรามากแค่ไหน อย่าง Limited Edition Seiko ออกมาบางทีเราต้องใช้เงินเจียดเลือดเจียดเนื้อออกไปเพื่อไปสต็อกแบบมหาศาลขึ้นมาเนี่ยถ้าเราสต็อกพลาดก็ก็มีผลเสียร้ายแรงเหมือนกัน แต่ถ้าเราสต็อกไม่พลาดเนี่ยก็เป็นจุดทำกำไรมหาศาลเหมือนกัน กับมีบางอย่างสินบางสินค้าที่ขายดีมากๆ mass มากๆ แต่กำไรน้อยมากๆ มันก็จะมีประเภทของสินค้า เพราะฉะนั้นเราต้องไปจับให้ด้วยธุรกิจตัวเองต้องไปจับดูว่าสินค้าแต่ละประเภทมันต่างกันไหม วิธีการคิดในการสต็อกก็ไม่เหมือนกันนะครับ
อันนี้ถือว่าตอบรวมๆแล้วนะทั้งข้อที่แนะนำแล้วก็ข้อควรระวังนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณสุกฤษฎิ์
ใช่ครับ ครับ
นรากรพิจิตรหรือว่าต้องนารานะคะก็มาจากเพจต้องรู้นะคะหรือว่าสนใจจะไปดูมุมมองของต้องนาราเพิ่มเติมก็ได้ทาง
ครับ
TikTok นะคะต้องรู้ by ต้องนาราค่ะก็ถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งของเศรษฐีออนไลน์สัปดาห์หน้าก็พลาดไม่ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าจะเป็นเรื่องว่าเออจะตอบลูกค้าอย่างไรจะแนะนำอย่างไรต้องออนไลน์ตลอดจริงๆหรือเปล่าอาทิตย์หน้ามาติดตามกันค่ะส่วนอีกสักครู่กลับมาในช่วงสุดท้ายของหัวใจเศรษฐีกับดิฉันวรวีวงศ์วณิชนะคะ